อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ อยู่กับผม Toshihiro ครับ วันนี้ผมจะมาเผยสูตรบวกหกเว้ย ตีบวกหกตีไม่ยากครับ นี่ครับเรามีตัวสังเวย เอ้ยไม่ใช่ ตัวขึ้นบวกหกเว้ยเออ ตัวขึ้นบวกหกคือฟิลิปเป้หลุยนะฮะ อันนี้เป็นของปีอะไรวะเนี่ยศูนย์เก้าเออ ปัจจุบันตอนนี้ไปอยู่แอตมาดริดแล้วมั้งย้ายกลับจากเชลซีไปแอตมาดริดแล้ว มาเราก็มาบวกกันเลยดีกว่าครับ ฟิลิปเป้หลุยบวกหกฮะเราก็มีสูตรครับคือนี่ครับ เอามาไปวางที่ตรง upgrade ครับ แล้วก็กดให้เอ่อกดไปจนกว่าเมาส์มันจะหายไปครับ อ่ารอไปรอไป อ่าหายละชนหนึ่งชนสองแล้วกดเลยครับโป๊ะไปแล้วฟิลิปเป้หลุยหกบวกหกไปแล้วบวกหกบวกหกอ้ายเป็นไงล่ะบอกแล้วมันมาจริงๆเว้ยสูตรนี้ใช้ได้นะสูตรนี้สูตรนี้นะเป็นไงอย่างหล่อฟิลิปเป้หลุยบวกหกนะอ่ะก็ใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับสูตรนี้ตีติดจริงครับ เห็นแสงสีฟ้าครับอ่าไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยตีตีติดแล้วคุยใหญ่หาที่พี่ผ่านมากูตีแหกชิบหายอ่ะอ่าครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมแค่นี้แล้วกันอ่ะกับผม Toshihiro ใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปอรออยากให้บวกเจ็ดเปล่า ถ้าอยากให้บวกเจ็ดนะ ขอไลค์คลิปเนี้ยให้ถึงสักห้าสิบไลค์เออ เดี๋ยวบวกเจ็ดต่อนะ ไปแล้วไบรท์